สวัสดีครับ พวกเรากลุ่มคิกเกียมครับ วันนี้กิจกรรมนันทนาการเราก็จะให้ โอมกับ บอลวิ่งแข่งกันนะครับ ใครมาถึงจะให้วิ่งรอบแล้วใครมาถึงตรงนี้ก่อนคนนั้นจะเป็นฝ่ายชนะ นี่คือกิจกรรมนันทนาการของเราครับ เอา หนึ่ง สองสาม
ผมมาถึงก่อนครับ
ダメだね、ダメよ、ダメなのよ。あんたが。
และนี่ก็คือการวิ่งแข่งแบบนันทนาการของกลุ่มคิกเกียมของพวกเราครับ ขอนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ
เอาจังใดละมือแลงกูสิลงแดงตายเอาจังใดละมือแลงเสียนเหล่าแห้งหลายเอาจังใดละมือแลงสิเส้นเหล่าล้านใดเอาจังใดละมือแลงต้มไก่นอสหายแสงตะเวนแย่นาลุกขึ้นมาทำหาแต่เราชีวิตมีแต่แนวดีๆแต่แปลกตรงที่บ่มี